NVIDIA เพิ่งจะรายงานผลประกอบการไตรมาสล่าสุดออกมานะครับ แล้วตัวเลขก็คือ โอ้โห สุดๆ ไปเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเบื้องหลังตัวเลขมหาศาลพวกนี้ มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ดูตัวเลขนี้กันก่อน ห้าหมื่นเจ็ดพันหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้เวลาซึมซับแป๊บหนึ่งนะครับ ที่น่าทึ่งก็คือ นี่ไม่ใช่รายได้รวมทั้งปีนะ แต่มันคือรายได้ของ NVIDIA แค่ในไตรมาสเดียวเท่านั้นเองครับ ใช่แล้วครับ ไตรมาสเดียว และถ้าคิดว่าตัวเลขเมื่อกี้มันสุดยอดแล้วนะ ลองดูภาพนี้ครับ นี่คือการเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว เห็นไหมครับว่ามันกระโดดขึ้นมาขนาดไหน จาก สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญพุ่งพรวดมาเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน คือมันเป็นการเติบโตในระดับที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนจริง ๆ ครับ เอาล่ะคำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วเงินทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ เรามาลองผ่าเครื่องจักรทำเงินของ NVIDIA กันดูสักหน่อยดีกว่าครับ มาดูกันว่าอะไรคือหัวใจหลักของความสำเร็จที่มันน่าทึ่งขนาดนี้ ดูแผนภูมินี่สิครับ ชัดเจนมาก ชัดแบบไม่ต้องอธิบายเยอะเลย จะเห็นว่ามันมีธุรกิจอยู่กลุ่มเดียว ที่แทบจะแบกทั้งบริษัทไว้เลย นั่นก็คือกลุ่มที่เรียกว่า Compute and Networking ดูสิครับทำรายได้ไปตั้ง ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ ขณะที่กลุ่ม Graphics ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีทำไป หกพันหนึ่งร้อย ล้าน คือมันทิ้งห่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ แล้วพอมาดูตัวเลขจริง ๆ ในรายงานเนี่ย ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยครับ กลุ่ม Compute and Networking ไม่ใช่แค่ทำรายได้เยอะนะ แต่กำไรจากการดำเนินงานหรือ Operating Income เนี่ย สูงถึง สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ พูดง่ายๆก็คือ รายได้ส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ย แทบจะกลายเป็นกำไรทันที โอ้โห นี่มันเครื่องปั๊มเงินสดของจริงเลยนะเนี่ย แล้วไอ้กลุ่ม Compute and Networking ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือธุรกิจทุกอย่างที่เกี่ยวกับศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center สำหรับ เอ ไอ ของ NVIDIA นั่นแหละครับ พวกชิปประมวลผล ฮาร์ดแวร์เครือข่าย ทุกอย่างที่ทำให้ เอ ไอ เทพๆ อย่าง ChatGPT หรือว่ารถยนต์ไร้คนขับ มันทำงานได้ ทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่เรื่องมันไม่ได้สวยหรูไปซะทั้งหมดนะครับ แม้จะประสบความสำเร็จถล่มทลายขนาดนี้ แต่เส้นทางข้างหน้าก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป มันมีเมฆหมอกบางอย่างรออยู่ข้างหน้าเหมือนกันครับ และนี่ก็คือความเสี่ยงหลักๆ ที่ NVIDIA เองก็ยอมรับในรายงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ๆ อย่างมาตรการควบคุมการส่งออกระหว่างสหรัฐกับจีน ปัญหาคอขวดที่ลูกค้าเจอ เช่น พื้นที่ Data Center ไม่พอ พลังงานไม่พอ ไปจนถึงความซับซ้อนของ supply chain ของตัวเองที่อาจจะมีปัญหาได้ ซึ่งถ้าจะให้พูดถึงประเด็นที่ส่งผลกระทบชัดๆ และเห็นเป็นรูปธรรมที่สุดในตอนนี้เลยเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเรื่องมาตรการควบคุมการส่งออกของรัฐบาลสหรัฐนี่แหละครับ มันกระทบกับรายได้จากประเทศจีนแบบเต็มๆเลย ดูตารางนี้สิครับ โอ้โห มันคือภาพที่contrast กันสุดๆ เลย ในขณะที่รายได้ในอเมริกา ในไต้หวัน พุ่งทะยานแบบก้าวกระโดด แต่พอหันมาดูที่จีน รายได้กลับดิ่งลงอย่างน่าใจหายเลยครับ จาก แปดพัน กว่าล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้ว เหลือแค่ สามพัน ล้าน นี่แหละครับคือผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงจากเกมการเมืองระดับโลก แล้วในสถานการณ์แบบนี้ ผู้บริหารของ NVIDIA เอง เขามองเรื่องนี้ยังไงกัน เราลองไปดูมุมมองจากคนในกันบ้างดีกว่าครับ นี่คือคำพูดที่สำคัญมากครับ สถาปัตยกรรม Blackwell ของเราเป็นส่วนใหญ่ของรายได้ Data Center นี่เป็นการยืนยันเลยว่าเทคโนโลยีตัวท็อปสุด ใหม่สุด และแรงที่สุดของเขาเนี่ย คือตัวขับเคลื่อนความสำเร็จของธุรกิจ Data Center ในตอนนี้ ซึ่งก็แปลว่า ตราบใดที่พวกเขายังเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม ก็ยังคงกุมความได้เปรียบนี้ไว้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ตระหนักดีถึงปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ คำพูดนี้มันสะท้อนและเชื่อมโยงกลับไปที่ความเสี่ยงที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้เป๊ะๆเลยครับ เขาบอกว่า ความพร้อมของศูนย์ข้อมูล พลังงาน และเงินทุนของลูกค้าเนี่ยสำคัญอย่างยิ่ง นี่คือการยอมรับว่าต่อให้ชิปของ NVIDIA จะดีแค่ไหน แต่ถ้าโลกแห่งความเป็นจริงมันตามไม่ทัน การเติบโตก็อาจจะสะดุดได้ ดังนั้น เรื่องราวทั้งหมดมันก็เลยมาจบที่สมการที่น่าสนใจมากๆครับ ด้านหนึ่งคือความสำเร็จที่ทำลายทุกสถิติ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือแรงกดดันมหาศาลจากปัจจัยภายนอก ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คำถามก็คือ ถึงแม้ว่าการครองตลาด เอ ไอ ของ NVIDIA จะกำลังสร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน แต่ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ หรือข้อจำกัดด้านโครงสร้างพื้นฐาน มันกำลังเติบโตเร็วกว่าความสำเร็จของพวกเขาเองหรือเปล่า นี่คือคำถามที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีรายนี้เลยครับ NVIDIA